กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักนะครับและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับเซลล์ธนะ วันนี้นะครับผม มีรถเข้าใหม่มาให้ดูกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถเก๋งราคาประหยัดไว้ใช้งานนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้มาสวยอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม เป็น Toyota Corolla Altis ปี 2013 นะครับราคาอยู่ที่ 259,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่าราคานี้เบาๆนะครับส่งเพียงเดือนละ 4,000 ถึง 5,000 บาทเท่านั้นเอง ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ เบอร์ใต้คลิปเลยนะครับ ผมได้ทิ้งที่อยู่ไว้ให้อยู่แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาไปดูรถเข้าใหม่คันนี้ว่าสภาพเนี่ยเข้าใหม่ ของทางร้านเพชรยนต์เนี่ยเป็นยังไงเดิมแท้แค่ไหนและ มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาหรือไม่นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยเป็นสภาพรถที่ยังไม่ได้เก็บหรือชงเลยนะครับ ไปดูกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง และถ้าดูแล้วถูกใจรีบเข้าโทรเข้ามาจับจองนะครับ เพราะว่ายังไม่มีใคร ได้น้องไปเป็นเจ้าของแน่นอนนะครับ หลังจากที่ผมมาถ่ายวันนี้ เดี๋ยวมาเริ่มดูสภาพโดยรอบนะครับ เอาเป็นด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้ มาดูกันเลยนะครับ ด้านหน้าฝากระโปรงนะครับ บอกเลยว่าเนี่ยเรายังไม่ได้เก็บงานนะครับ ท่านผู้ชมจะมีรอยจากการใช้งานจริงเปื้อนสนิมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่บอกเลยว่าสภาพเขาเนี่ยเป็นฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะครับ ไม่มีโป๊ะสีนะครับ ฟังเสียงนะครับ บางๆกรอบๆเลยนะครับ บอกเลยว่าสภาพฝากระโปรงเนี่ยเดิมแท้แน่นอนนะครับ ท่านผู้ชมบอกเลยว่าสบายใจได้ไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับ ด้านหน้า แต่มาดูด้านข้างนะครับ บอกเลยว่า มีสภาพรอยชนนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ย สบายใจได้นะครับ เขาแค่ขับเบียดหรือเบียดรถจากข้างๆนะครับ แล้วก็ทางร้านเราจะเก็บชงให้อยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมสภาพหลังชงว่าตรงเนี้ยสภาพเป็นยังไงสวยแค่ไหนกันละกันนะครับ แต่ให้ดูรอยตำหนิก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันต่อที่ด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับเขาก็มีมาให้แล้วทั้งสองฝั่ง แล้วก็มีกรอบชุบโครเมียมมาให้แล้วแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ยังสภาพเขาเรียกเดิมๆไม่เก่ามากใช้งานได้จริงแน่นอน แบบนี้เลยมาดูที่ไฟนะครับ ได้เป็นไฟฮาโลเจนแบบนี้เลย ไอหลอดฮาโลเจนนะครับ เป็นไฟ multi-reflector นะครับสวยๆแบบนี้ สำหรับไฟนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ กระจังหน้านะครับ เป็นแบบ2ขีดนะครับ ก็สวยๆเดิมๆของเขาแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่าเห็นไหมครับยังเงาเงาอยู่นะครับไม่ได้เก่ามากนะครับรถ10 ปีอย่างนี้นะครับบอกเลยว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับสภาพ มาดูกันที่ทะเบียนนะครับเป็น2กข3665นะครับถือว่าโอเค แบบนี้เลยนะครับบอกเลยว่าโอเคมากๆจริงๆนะครับท่านผู้ชม ถือว่าโอเคเลย รอบคันนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันที่ด้านข้างนะครับด้านข้างนะครับจะได้เป็นแม็กแต่งมาแล้วนะครับแบบนี้สภาพก็ใช้งานได้นะครับได้ปั๊มเบรกแบมโบสีแดงแล้วก็ได้ยางขอบ17นะครับบอกเลยว่าสภาพยางก็ยังไม่ค่อยโร้นมากนะครับแต่ว่า ก็ตามสภาพใช้งานจริง บอกเลยว่าโอ้ถือว่าโอเคอยู่ ให้ดูนะครับว่ามีรอยเบียดและซุ้มล้อเป็นยังไงบ้างนะครับสภาพซุ้มล้อนะครับยัง 80-90% อยู่เลยนะครับไม่มีปัญหาใช้งานแน่นอนนะครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าก็โอเค อันนี้ <coughs> สัญลักษณ์ Duo VVTi นะครับก็ยังอยู่ชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงเลย มาดูกันที่ นี่นะครับสภาพ ของกระจกพับข้างนะครับก็โอเคสภาพเดิมๆมีไฟเลี้ยวมาให้แบบนี้นะครับถือว่าโอเคเลย ก็ ถ้าไม่มีรอยตำหนิตรงด้านข้างด้านหน้านะครับก็รถคันนี้สวยมากเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่า Toyota Altis เนี่ยเป็นรถที่คุ้มและใช้งานได้นานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับช่วงล่างเขานิ่มด้วยนะครับได้ที่จับ ได้ที่จับปะครับท่านผู้ชมขออภัยนะครับได้ที่รองตรงที่เปิดประตูนะครับกันรอยเปื้อนขนแมวนะครับก็ให้มาแล้วทั้ง4ฝั่ง ก็กระจกแท้กระจกเดิมแน่นอนนะครับมีสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่แบบนี้ สวยๆกันไปเลยแล้วก็แล้วคันนี้นะครับได้กันศาสตร์ของอันติสนะครับเป็นของแต่งนอกก็ ถือว่าสวยนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรมาก มาดูกันต่อเลยนะครับ มาดูกันเลย ด้านท้ายรถนะครับเป็นตัว 1.6G นะครับคันนี้ถือว่า โอ้โหด้านท้ายสวยมากเลยนะครับไม่มีรอยเปื้อนมากเลยนะครับแล้วก็คันนี้นะครับได้กล้องท้ายมาแล้วนะครับราคา 259,000 เนี่ยสวยจบครบใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้ ควรเก็บไว้พิจารณานะครับเพราะว่าอะไรครับ1รถสมรรถนะดี2เดินกล้องพร้อมใช้งานและก็3นะครับ ราคาถูกครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าอยากได้ตรงไหนแต่งเติมนิดหน่อยผมทำให้ได้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมแค่มีใจในการซื้อและโทรเข้ามาหาผมนะครับเดี๋ยวจะพามาเดินดูว่ารถคันนี้มีอะไรกันดีนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ด้านในกันต่อเลยนะครับ ด้านในของเขาบอกเลยว่าตกแต่งเป็นสีเบจแบบนี้นะครับตัดกับสีเทานิดนึงนะครับแล้วก็สภาพคอนโซลโดยรวมนะครับ เอี่ยมๆเลยนะครับนี่เรายังไม่ได้สปาอะไรข้างในนะครับสวยๆเอี่ยมๆแบบนี้เลยและที่สำคัญ เม็ดน็อตหัวน็อตเนี่ยไม่เคยขยับนะครับ ดูนะครับไม่เคยขยับเลย แบบนี้ แล้วก็ เดี๋ยวดูเม็ดอาร์คนะครับ รอยเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับไม่มี ซ่อมประตูมาแน่นอนนะครับรถสภาพนี้ โอ้ สวยๆแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม สภาพโครงสร้างก็โอเคนะครับ เม็ดน็อตฝั่งนี้นะครับ ไม่เคยขันนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น เดี๋ยวต้องนิดนึงนะครับตรงนี้เดี๋ยวให้ช่างเขาดูให้นะครับท่านต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับตรงนี้ และคันนี้นะครับ ดูครับพวงมาลัยก็ไม่โล้นมากนะครับรถ10 ปีนี่พวงมาลัยสภาพนี้ถือว่าโอเคมีแอร์แบ็กมาให้ด้วย โอเคเลยนะครับสำหรับสภาพรถคันนี้นะ เดี๋ยวผมมา พามาสตาร์ทรถให้ดูนะครับว่ารถคันนี้ เสียงเป็นยังไงสตาร์ทแล้วใช้ได้ไหมนะครับ นะท่านผู้ชมเสียงเครื่องแน่นๆนะครับหน้าปัดนะครับไม่โชว์ไฟแจ้งเตือนการมีปัญหานะครับเลขไมล์200,000 กว่าโลนะครับถือว่าเฉลี่ยแล้วปีนึงก็ไม่ได้ขับเยอะมากนะครับท่านผู้ชม โอเคเลยครับปีประมาณ 2-3 หมื่นโลเท่านั้นเอง make sense อยู่ครับสำหรับ เลขไมล์นะครับมาดูกันที่คอนโซลนะครับ คอนโซลโดยรวมมีแอร์แบ็กนะครับ คนนั่งสภาพคอนโซลก็ใหม่ๆเอี่ยมๆพร้อมใช้งานนะครับนี่ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันที่หน้าเล่มนะครับ ตอนนี้นะครับบริษัทอยุธยาเป็นลำดับที่4นะครับ เจ้าของคนถัดไปนะครับหรือท่านผู้ชมที่ดูอยู่คิดว่าจะเป็นเจ้าของคันนี้นะครับจะได้เป็นคนที่5นะครับแต่บอกเลยว่าหน้าเล่มทุกอย่างปกติแล้วก็ เช็คสภาพศูนย์ได้นะครับเช็คประวัติศูนย์ได้เลยรถเราบอกเลยว่ารับประกันสบายใจได้ซื้อไปเนี่ยนะไม่ต้องกลัวรถจะมีปัญหา เครื่องเสียงนะครับ รถ10 ปีแล้วแต่บอกเลยว่าเครื่องเสียงก็ยังโอเคนะครับรองรับ AUX ด้วยนะครับท่านผู้ชม Disc Brake AUX แล้วก็ นี่นะครับ Air Manual AUX เสียบตรงนี้แล้วก็เกียร์ออโต้ CVT 7 ระดับที่ชุบโครเมียมเงาๆพร้อมใช้งานนะครับท่านผู้ชมตรงนี้โอเคเลยรถคันนี้สภาพโดยรวมนี่ ก็คู่ควรนะครับ 259,000 เดือนละ 4-5,000 บาทเท่านั้นเอง บอกเลยว่าเนี่ยเห็นไหมครับ คอนโซลที่พักแขนก็ยังใหม่ๆเอี่ยมๆเบาะคนนั่งนะครับมีมั่งนะครับแตกลายงาอะไรนิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวตรงเนี้ย เราสปาเนี่ยมันก็จะดูดีขึ้นมาเองนะครับท่านผู้ชมเพดานนะครับเห็นไหมครับเอี่ยมๆแบบนี้เลยท่านผู้ชมเพดานก็ไม่ได้มีเปื้อนอะไรมากเลยนะครับแบบนี้ เดี๋ยวจะพาไปดู เม็ดน็อตฝากระโปรงกับ อันนี้นะครับเขาเรียกอะไรครับ เบ้าโช้คด้านหน้ากันเลยนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างท่านผู้ชม สภาพด้านหน้ารถนะครับ ภาพด้านหน้ารถผมบอกเลยว่าโอเคนะครับ เสียงเครื่องเงียบๆเครื่องเดิม เสียงเงียบ เดินเงียบ ของเหลวนะครับ เห็นไหมครับ ได้มาคือไอ้ตรงน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยก็เป็นตัวที่เขาเปลี่ยนให้แล้วเจ้าของเก่าดูแลดีแน่นอน เบ้าโช้คนะครับ เบ้าเดิมหัวเม็ดน็อตเนี่ยไม่เคยขยับเลยทุกจุด ข้างในนะครับ ไม่ขยับจนสนิมกินไปแล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าเดิมแท้ทั้งคันแน่นอนนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวไล่ให้ดูมาเลยนะครับ จุด mark ต่างๆของแกก็อยู่นะครับคานหน้าเปลือยนะครับ ไม่เคยเปลี่ยนแน่นอน ไม่เคยโดนชนนะครับ ดูนะครับ นี่คือสภาพจริงนะครับ แบบนี้เสียงเครื่องเดินเงียบๆเลยท่านผู้ชม มาดูเม็ดน็อตฝั่งขวานะครับ ไม่มีฉีกไม่มีปริและไม่ได้มีเปลี่ยนมาอย่างแน่นอนแบบนี้เลย เม็ดน็อตก็สนิมขึ้นตามสภาพนะครับ แบบนี้เลย ปั๊มโตโยต้าอยู่นะครับ ตรงนี้มอก.ก็มีนะครับ สำหรับห้องเครื่องก็แห้งๆไม่มีเสียงหนูวิ่ง แล้วก็ สายพานก็ ยังใช้งานได้อยู่นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมมาซื้อเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเช็คสภาพให้นะครับ แล้วเราดูให้ว่าหมดอายุหรือยังนะครับ สำหรับสายพานนะครับ ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนิดนึงนะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้ดูด้านหลังพาไปดูด้านหลังนะครับ เปิดมาดูด้านหลังอันนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ สภาพห้องเก็บของด้านหลังนะครับ เป็นกำมะหยี่เอี่ยมๆเลยนะครับ มีรอยเปื้อนฝุ่นนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวเราสปาให้ก็เอี่ยมๆเลยนะครับท่านผู้ชม ตรงนี้ได้ไม่แรงนะครับยางอะไหล่เขาน่าจะถอดไปล้างอยู่นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ สบายใจได้เรื่องยางอะไหล่อะไร คุณได้ไปครบแน่นอนมาดูฝากระโปรงท้ายนะครับ เม็ดน็อตฝากระโปรงท้ายไม่เคยขยับ แบบนี้เลยรับประกันได้ว่าไม่เคยโดนชนท้ายโดนอะไรแน่นอนท่านผู้ชม บอกเลยว่ารถเนี่ยเอี่ยมๆเจ้าของเก่ารถบ้านแน่นอนนะครับเขาดูแลรักษาเป็นอย่างดีเห็นไหมครับตาปั๊มฝากระโปรงก็ยังอยู่นะครับแบบนี้บอกเลยรถคันนี้โดยรวมสภาพโอเคนะครับ พร้อม จำหน่ายนะครับผมบอกเลยรถคันนี้ ท่านพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะครับ ที่ดูแล้วสนใจอยากเป็นเจ้าของนะ โทรเข้ามาหาผมเลยนะครับเซลล์ธนะยินดีให้บริการนะครับ หรือว่าจะโทรปรึกษาว่าอยากได้รุ่นอื่นก็ยินดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝาก Toyota Corolla Altis เข้าใหม่คันนี้ไว้ 1 คันนะครับ ราคาอยู่ที่ 259,000 บาท บอกเลยว่าท่านผู้เช่าซื้อนะครับ เอกสารครบ คือมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน แล้วก็ หนังสือรับรองเงินเดือนก็สามารถเข้ามาตรวจเช็คได้แล้วนะครับ ว่าท่าน จะกู้ได้เท่าไหร่หรืออะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวโทรเข้ามาผมได้เลยนะครับ วันนี้ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมอัปเดตรถเข้าใหม่ให้ท่านผู้ชมดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ